บ้านมึง ติดตั้งซูเปอร์คอมพิวเตอร์ไว้เหรอ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Tech Talk นะครับ ก็วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ร้อนแรงมากนะครับ หลังจากเกิดสงครามแย่งชิง Xiaomi นะครับ สิบ ที Pro ที่เปิดตัวไปเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานเนาะ แล้วก็เปิดใน pre-order นะครับ ช่วงเที่ยงคืนนะครับ ของวันที่ เจ็ด เฮ้ย มันต้องเป็นวันที่ แปด นะครับ เพราะว่าเนี้ยที่อัดคลิปเนี่ยคือเป็นเย็นวันที่ แปด แล้วนะ ก็คือเที่ยงคืนของวันที่ เจ็ด เข้าวันที่ แปด เนี่ย มีเขาเปิดให้ จองนะครับ Mi 10T Pro นะครับ โดย มัน เป็นโปรแบบหืมตั้งแต่ ผมติดตามโปรโมชั่นที่แบบ ยังไงอะมือถือเปิดตัวใช่ไหมครับ ไม่เคยเจอโปรโมชั่นไหนนะครับ ที่มันโหดร้ายทารุณขนาดนี้แบบโอ้โห ผู้คนบ้าคลั่งกันทั้งประเทศนะครับ ต้องใช้คำนั้นเลยนะครับ เพราะว่า อย่างที่ภาพที่โชว์อยู่ตอนนี้เนาะ ซื้อมี่นะครับ สิบ ที Pro เนี่ย ในราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ คุณจะได้รับ Nintendo Switch นะครับ Nintendo Switch ราคาขี้เหร่ขี้เหร่เนี่ยประมาณ เก้าพัน นะครับ มือหนึ่งสมัยมันยังไม่โดนปั่นราคานะ มันก็ประมาณ เก้าพัน กว่านะ นี่คือ Nintendo Switch ที่เป็นราคาปกติราคาป้ายแดงนะครับ เก้าพัน กว่าบาทนะ ตีง่ายๆ เก้าพัน คุณซื้อมือถือราคา หมื่นสี่พัน อ่ะ คุณได้ของแถม เก้าพัน เก้าพัน ที่เป็นมูลค่าจริงๆนะ เราจะเห็นว่าหลายค่ายนะครับ ที่แถมของเนี่ย คือแถมอ่ะ ใช่ แถมไม่โอ้โห คุณแถมจังเลย โม้ว่าของชิ้นนั้นชิ้นนี้ราคาเท่านั้นเท่านี้ของแถมนะครับ อย่างเช่น แถมอเมริกา ก็บอกว่า ห้าพัน หกพัน ทั้งที่ราคาขายจริงประมาณ สองสามพัน นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ Mi สิบ ที Pro เนี่ย มันแถม Nintendo Switch นะครับ ที่ราคา เก้าพัน กว่าบาทจริงอ่ะ เออ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ เก้าพัน แล้วนะหมื่น ประมาณหมื่นหนึ่งนะครับ ราคาช่วงโควิดมันคือ คนก็แข่งกันมากครับ เที่ยงคืน เที่ยงคืน เที่ยงคืนตรงนะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ เออมันจะมีเว็บ JD CENTRAL นะครับ Lazada นะครับ แล้วก็ Shopee สามเว็บนะครับ สามเว็บเมื่อคืนที่เขาเปิดให้จองนะครับ ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ เอ่อ แรม แปดร้อยยี่สิบแปด นะครับ Mi สิบ ที Pro นะครับ ซึ่งผมก็ไม่พลาดครับ ผมก็ไปรอเหมือนกัน ช่วงที่ผมรอก็ประมาณเกือบเกือบจะเที่ยงคืนก็ประมาณ ห้าสิบเก้า นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที รอเลยครับ รอผมเปิดสามหน้าจอเลย ผมกด เนี่ยหน้าจอคอมที่บ้านเนี่ย สามหน้าจอมือถืออีกหนึ่งเครื่อง มือถือนี่เข้า Shopee ไว้นะครับ หน้าจอนี่เข้า Lazada เข้า เจ ที โอเค ห้าเก้า ผม refresh เลยนะ เดี๋ยวผมมาเล่าประสบการณ์เลยผม refresh เลย ห้าเก้า เริ่ม refresh ละ เริ่ม refresh สลับเว็บ refresh เดี๋ยว Lazada เจ ที มือถือ Shopee Lazada เจ ที มือถือ Shopee คืออยู่ที่หน้าพร้อมขาย พร้อมซื้อแล้วนะ คือหน้าของมันหน้าแบบเนี้ย หน้าแบบนี้เลยครับ เนี่ย เนี่ยหน้าแบบนี้เลย เจ ที ผมอยู่หน้านี้เลยนะครับ ตัว เจ ที อ่ะ แล้วก็ Lazada เนี่ย ผมก็อยู่หน้านี้เลยเนี่ย Lazada อยู่เลยนะครับ ผมอยู่หน้านี้เลยโหแบบ พร้อมอะพร้อมเลยผม refresh ประมาณช่วงห้าสิบเก้าคือพอขึ้นเลขห้าเก้าผมนับแล้วหนึ่ง คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าประมาณนับได้ถึงสามสิบอะเริ่ม refresh ละนะครับ refresh เลยแล้วเน็ตก็ไม่ได้รู้สึกว่าเน็ตมันช้านะ พอกด refresh ไปอะ refresh refresh จนเที่ยงคืนก็ยัง refresh refresh ปั๊บ ผมเอาเอา เจ ที ก่อน นะครับเอา เจ ที ก่อน เจ ที เนี่ยผมรอตรงนี้เลยคลิกรอแล้ว นะครับ refresh ทัน เจ ที ผมทัน นะครับ ทันจริงๆ เจ ที เนี่ยผมทันเลย หยิบได้แล้วเข้าตะกร้าได้แล้วนะครับคือ เจ ที พอ เจ ที Central เนี่ย JD Central โอ้ขออภัยไม่ใช่ เจ ที JD Central คลิกแล้วคลิกตรงเนี้ยแล้วมันจะไปที่หน้าตะกร้าแล้วต้องกดจ่ายตังค์ผมไปถึงหน้าตะกร้าครับกดจ่ายตังค์ไม่ได้ กดจ่ายตังค์แล้ว error เพราะว่ามันบอกว่าของไม่พอของไม่ครบนะครับ งงมากประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีอ่ะ เออ เจ ที เนี่ยผมไม่ถึงหนึ่งนาที เพราะผมผมง่วนอยู่กับ เจ ที ก่อนไม่ถึงหนึ่งนาทีโอเค เจ ที ผมดูแล้วเฮ้ยไม่ได้เว้ย โอเคไป Lazada Lazada ผมก็ refresh นะ refresh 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 คือพอ เจ ที กดของได้ผมก็กลับมา refresh Lazada เพื่อจะกด Lazada นี่ผมไม่เจอว่ามีของเลยนะครับ Lazada เป็นหนึ่งในเว็บที่ผมไม่รู้สึกว่าผมเจอว่ามันขึ้นว่ามีของในตรงเนี้ย ไอ้ตรงตัวเนี้ย ที่มันบอกว่ามันแถม Nintendo อ่ะผมไม่ขึ้นว่ามีของเลยนะครับไม่มีเลยไม่มีปุ่มไม่เพิ่มเลย คือ Lazada ผมไม่เจอเลยเสี้ยววินาทีก็ไม่เจอว่ามีของ JD Central เนี่ยผมยังเห็นว่ามีแล้วผมยังกดเข้าตะกร้าได้แต่จ่ายตังค์ไม่ทันนะครับ Shopee เนี่ย ที่ผม refresh ผ่านมือถืออะเออมือมือนึงจับเมาส์อ่ะมือขวาจับเมาส์มือมือซ้ายเขี่ยมือถือผมอย่างนั้นเลยเมื่อคืนอย่างนั้นเลย ไอเนี่ยเห็นแค่แวบหางตาว่าเหมือนจะมี นะครับเหมือนจะมีแต่กดเข้าตะกร้าไม่ได้ขนาดนั้นเลยคือเห็นเหมือนเนี่ยถ้าคุณอยู่หน้าเนี่ยแล้วคุณเลือก Cosmic ไว้เนี่ย แล้วคุณรอคุณ refresh refresh เหมือนจะมีตัวแดงปั๊บแต่กดแบบปึ้ง ไม่มีสินค้า ทั้งสามเว็บอะนะครับ ประมาณหนึ่งนาทีทั้งสามเว็บเนี่ยนะครับ ผมย้ำเลยประมาณหนึ่งนาทีหนึ่งนาทียะจากประมาณห้าสิบเก้าไปปลายจนถึงเอ่อ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ อะแล้วเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วผมพลาดทั้งสามเว็บอะคุณ เว็บเราประมาณสามสิบเครื่องนะถ้าผมจำไม่ผิดสามเว็บอะ เก้าสิบเครื่องคุณคิดดูอะ ปัญหาคือในสามเว็บที่ผมเจออะ มี JD Central เว็บเดียวที่ผมแตะแล้วรู้สึกว่าเอาของเข้าตะกร้าได้อีกสองเว็บคือ Shopee และ Lazada ผมไม่เจอเลยนะผมไม่เจอเลยว่า เอาของเข้าตะกร้าได้ คราวนี้ ผมก็เลยมาสงสัยเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงนะ ผมว่าเมื่อคืนใครที่ลุ้นๆกับผมมันต้องคิดมันเขียนบอทหรือมันทำอะไรทำไมมันถึงเร็วได้ขนาดนั้นนะครับ คือผมผมกล้าพูดว่าน่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณสามสิบวิคนที่ได้นะ ยี่สิบสามสิบวิอ่ะ ที่สามารถล็อกอินแล้วเข้าไปได้ซึ่งผมไม่เข้าใจว่าเน็ตคุณแรงมากหรือว่ามันยังไงหรือว่าเซิร์ฟเวอร์คุณมันใกล้เซิร์ฟเวอร์ของพวก Lazada Shopee หรือ เจ ดี หรือไงคุณถึงสามารถคลิกได้ก่อนเพื่อนอะไรคือผมคลิกก่อนก่อน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เนี่ยนะ คลิกเผื่อไปนิดนึงแหละนะครับแต่ไม่เจอเจอไม่เจอเลยไปเจอ เจ ดี นะครับเกือบจะได้ เจ ดี นิดนึงแต่จ่ายตังค์ไม่ทันนะครับ เจ ดี ได้จ่ายตังค์ไม่ทันทุกอย่างทั้งสามเว็บอะใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีหมด พูดพูดจริงๆนะหนึ่งนาทีจริงๆเมื่อคืนใครที่อยู่ ที่ลุ้นด้วยกันอะเมื่อคืนทุกคนจะพูดเหมือนประมาณหนึ่งนาทีเสี้ยววินาทีใช้คำนี้เลยเสี้ยววินาทีนะครับเสี้ยววินาทีเลยนะเออประมาณนั้นเลยอะแบบโหดมากอะคุณแบบเฮ้ยเสี้ยววินาทีเลยอะไรเงี้ยโอเคพลาดไม่เป็นไรนะครับนี่นี่ขอบ่นหน่อยนะพลาดไม่เป็นไรเปลี่ยนไปเดี๋ยวมันจะยาว โอเคเมื่อคืนเนี่ยใครมีโปรมีบอทอะคอมเมนต์เลยใครได้นะช่วยบอกผมทีคุณทำไงคุณได้นะครับแต่ในเว็บก็มีนะคนที่ได้อะก็มีก็มีนะครับคนในเว็บที่เฮ้ยผมได้ผมได้แต่ก็น้อยคนมากเราก็จะมาคุยกันต่อว่าเฮ้ยถ้าคุณพลาดเนี่ยแล้วโปรไหนมันคุ้มนะครับณวันเนี้ยวันที่แปดที่เราคุยกันเนี่ยเช็คทีละเว็บเลยนะครับ เอ เอส เมื่อเช้าเนี่ยก็โอกาสอารมณ์เดียวกันอะ เอ เอส เนี่ยนับถอยหลัง ศูนย์ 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 จุด ศูนย์ ศูนย์ เนี่ยผมรีรีเลยรีรีตรงเนี้ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์ นะรีรีก็ไม่ขึ้นรีตลอดรีตลอดจนผ่านไปหนึ่งนาทีก็ยังไม่ขึ้นผ่านไปสองนาทีก็ยังไม่ขึ้นที่ว่ามันได้แถมอะครับก็ไม่เจอเนี่ยจนมันหมดโปรแล้วก็เป็นโปรธรรมดานะครับทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่อะ คุณไม่ต้องกด เอ เอส นะครับถ้าคุณคิดว่ามันจะได้มันไม่ได้แล้วนะครับ เอ เอส เนี่ยที่ได้ก็คือเป็นเครื่องติดสัญญา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งไม่ได้แถมนะครับไม่ได้แถม Nintendo Switch นะครับไม่ได้แถมแล้วนะถ้าคุณอยากได้ก็ซื้อเลยนะครับแต่ไม่ได้แถมนะครับนี่ของ เอ เอส นะยังมีให้เลือกอยู่ยังมีให้จองอยู่นะครับตัว เอ เอส เนี่ยจะเป็นตัวท็อปสุดของอันนี้นะครับก็คือของมี่นะ สิบ T Pro ก็คือได้ตัวความจำสองร้อยห้าสิบหกนะครับ เพิ่มเงินอีก สองพัน ทู ทูเมื่อเช้าเนี่ยทันอ่าทูเมื่อเช้าทัน ทูเนี่ยถ้าใครใจป๋าหน่อยใจปั้มใจป๋านิดนึงเนี่ยนะครับมันเมื่อเช้าผมทัน เนี่ยยังไม่มีข้อความเนี่ยขณะนี้มีผู้ได้รับสิทธิ์ฟรี Nintendo Switch ครบแล้วเนี่ย ไม่มีเพราะว่าอะไรทูกติกาไม่เหมือน เอ เอส นะครับ เอ เอส คือเร็วและได้ ทูเนี่ยเร็วอย่างเดียวไม่พอคุณต้องกล้าที่จะจ่ายนะครับรายเดือน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เนี่ยครับ เนี่ยทูเขาบอกชัดเจนเลยคุณจะได้รับ Nintendo Switch นะครับก็ต่อเมื่อคุณกล้าที่จะสมัครโปรโมชั่น หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้ซื้อ True นะครับไม่ได้ซื้อผ่าน True เพราะว่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับหนึ่งปีอะผม มันไม่ค่อยคุ้มนะครับผมผมไม่รู้ผมจะใช้เน็ตอะไรให้มันถึงขนาดนั้นเพราะว่าตอนเนี้ยผมก็ใช้เน็ตที่มันเป็นเติมสามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วมัน Unlimited เน็ตอยู่แล้วนะครับ โทรผมก็ไม่ค่อยได้โทรอยู่แล้วนะครับ True แต่แต่ขนาด True ออกโปรนี้ยังหมดนะคุณสามสิบเครื่องของ True อ่ะหมดนะที่โปร หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทหมดหมดแล้วนัดเราคุยกันเย็นวันนี้หมดแล้วนะครับของ True เราก็มาดู Shopee นะครับ Shopee หมดแล้วนะครับเย็นวันที่แปดเนี่ยที่เราคุยกันเนี่ย Shopee หมดแล้วครับหมดเรียบร้อยไม่ต้องหาครับไม่เจอหมดหมดทุกตัวด้วยนะครับ Shopee ทั้งตัวแถมธรรมดานะครับแล้วก็ตัวแถม Nintendo Switch ที่หมดไปอย่างรวดเร็วคือ Shopee เมื่อเมื่อเช้ายังมีนะครับตอนเย็นมันหมดแค่ตัวที่แถมที่ Nintendo Switch นะครับคือ Shopee เนี่ยในมุมมองผมอะ Shopee เขาจะมีโปรเอ่อ สิบทับสิบ นะครับซึ่งถ้าของมันเติมอะมันจะน่าสนใจเพราะว่าคุณสามารถซื้อโอเคคุณไม่ได้ Nintendo Switch ไม่ต้องไปคิดถึงมันละคุณซื้อเป็นตัว Shopee ธรรมดาแล้วไปเอา Shopee Coin หรือส่วนลดได้สักพันสองพันอ่ะผมก็โอเคนะไม่ขี้เหร่นะ Nintendo Switch ก็เหลือเท่ากับคุณเก็บเงินไปซื้อ Nintendo Switch อีก แปดพัน ฟังแล้วมันก็ยังเจ็บใจนะผมว่าโปรนี้มันมันทำให้คนรู้สึกเจ็บใจนิดนึงนะใครที่กดไม่ทันอ่ะแต่อยากได้Mi สิบ T อ่ะเขาจะรู้สึกแหมเสียดายจังอะไรเงี้ยแบบหืมถ้ากดทันนะฉันจะได้เปรียบคนอื่นเป็นหมื่นเลยอะไรเงี้ยครับมันทำให้คนแบบเฮ้ยงั้นรอต่อดีกว่ารอราคาลงอีกสักนิดนึงรอโปรหน้าทำให้การขายเนี่ยเหมือนมันจะขายได้เยอะนะครับแต่ที่จริงผมว่ามันจะขายได้แค่ประมาณเกินจากโควต้าแถม Nintendo Switch ไม่เยอะเพราะคนรู้สึกว่าเฮ้ยจากที่พลาด Nintendo แล้วมาธรรมดามันห่างกันตั้งหมื่นหนึ่งคนจะชั่งใจเฮ้ยงั้นรอโปรหน้าหรือว่ารอราคาลงดีกว่านะครับผมคิดว่าจะมีคนคิดแบบผมเยอะอย่างผมไม่อยากได้นะแต่ผมกด Nintendo Switch ไม่ทันแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมกดไม่ทันอะแล้วผมเสียเปรียบคนที่กดทันเป็นหมื่นอะผมยังไม่เอาดีกว่ารอราคาลงสักนิดก็ยังได้อะไรเงี้ยมีจริงๆนะคนแบบผมอะโอเค Shopee ไม่ต้องหานะครับไม่มีแล้ว สิบทับสิบ ก็ถ้าไม่หย่อนของเพิ่มคุณก็ใช้สิทธิ์ไม่ได้นะครับมาที่ Lazada นะครับ Lazada ก็หมดอันนี้แปลกใจนะผมแปลกใจเพราะว่าเมื่อคืน Lazada ไม่มีโปรอะไรนะครับที่เป็นส่วนลด point เอ่อรับเงินคืนอ่า Lazada มีนี่ครับรับ Lazada Wallet Wallet คืนแค่ ห้าพัน อ่ะเอ้ยแค่ห้าร้อยอ่ะก็ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับแต่ก็หมดนะ Lazada หมดครับหมดทุกตัวด้วยนะครับของไม่รู้ว่า Lazada มันเยอะไหมนะแต่เขาหมดเหมือนกันนะครับแต่ได้ของแถมเหมือนกันนะทุกสามเว็บอะ Shopee เจ ดี Lazada ได้ของแถมเหมือนกันหมดนะครับแล้วมาถึง เจ ดี พระเอกของเรานะครับณวันนี้ประมาณสองทุ่มครึ่งเราคุยกันอยู่เนี่ย JD Central ยังเหลือของนะครับถ้าคุณอยากได้คุณไปคลิกที่ JD Central เหมือนจะเหลือของเดี๋ยวผมลองใส่ดูอ่าเนี่ยได้ครับได้ได้นี่ครับเห็นไหมยังได้อยู่นะครับยังได้อยู่นะนี่เห็นไหมครับตัว JD Central อ่ะยังกดได้นะเออคุณมีผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณสนใจจริงๆอ่ะแล้วคุณคิดว่าโปร สิบทับสิบ Shopee มันจะไม่เติมของอ่ะคุณ JD Central ได้นะครับแล้ว JD Central ไม่ได้ขี้เหร่นะครับทุกคนมองข้าม JD Central ไปเยอะเลยนะครับเพราะว่าคุณลืมไปว่า JD Central ก็คืนเงินนะครับผมจะให้ดูเขาจะบอกอยู่เนี่ย เจ ดี Point นะครับ Cashback มูลค่า สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาท เพราะฉะนั้นผมกล้าพูดว่า JD Central นะลดเยอะสุด Shopee Mall Shopee ส่วนลดอะไรเนี่ย ผมเห็น Shopee ส่วนลดสูงสุดประมาณ สองพัน นะครับ Shop Shopee Mall อะไรเนี่ยประมาณ สองพัน แต่ JD Central น่ะคุณจะได้คอนคืน ขอใช้ว่าคอนนะผมติดปาก สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาท โดยใช้หักได้ทีละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของของที่คุณจะซื้อต่อไป ข้อเสียของการซื้อ JD Central ก็คือ ผมไม่เจอของที่ผมอยากได้ใน JD Central ที่มันราคาถูกกว่า Shopee กับ Lazada เท่าไหร่เลยนะ เพราะฉะนั้นการจะใช้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ JD Central น่ะ คุณอาจจะติดดอย Point JD Central ได้นะครับ ก็ลองชั่งใจดูนะ แต่ตอนนี้ของเหลือนะครับ เดี๋ยวอัดเสร็จผมปล่อยต่อเลยนี่นะครับ ตัว JD Central ของเหลือนะครับ แล้วมาพูดกันเรื่องโปรนะครับ ขอเรื่องโปรก่อนเนาะ คือไอ้โปรเนี่ย อย่างที่ผมบ่นไปเมื่อกี้อ่ะ ขอบ่นหน่อยเถอะคลิปนี้ คือมันจะดีไหมมันก็ดีนะโปรเนี้ย มันมันเขย่าตลาดมากเลยนะ มันรู้สึกแบบโอ้โห คือต้องใช้คำว่ามี่เขาตอบแทนอ่ะ ต้องใช้คำนี้มี่มี่เขาตอบแทน fanboy เขาอะที่สนับสนุนตั้งแต่เขาเป็นมือถือหิ้ว แล้วก็มาเปิดช็อป แล้วก็มาขาย คือยอดขายเขาดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีการพูดปากต่อปากว่ามันคุ้มราคาประมาณต่อราคามันดี ก็ผู้บริหารของมี่เขาคงอยากจะเฮ้ยทำให้รู้ว่าเฮ้ยเขาโอเคกับลูกค้าเขา take care เขา support เขาป๋าให้ลูกค้าอย่างนี้นะครับ ดีถามว่าโปรนี้ดีไหมคุณแจกของราคาเอาตรงอะอย่างอื่นน่ะดูดูราคามันไม่ไม่เท่าไหร่หรอกเหมือนเหมือน up ราคาให้มันดูแพง แต่ไอ้ Nintendo Switch ที่แจกจริงอะแล้วได้เร็วเลยนะเขาบอกว่ามันจะได้พร้อมกับมือถือด้วยนะคุณเขาบอกอย่างนี้เลย Nintendo Switch อ่ะคุณจะได้พร้อมมือถือเขาจะส่งพร้อมมือถือคุณเลยอ่าใครที่กดทันอ่ะคุณได้เนี่ยมันจะมีคนขี้อวดเยอะคุณคอยดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครอยู่กลุ่มโทรศัพท์คุณจะเจอมันจะมีคนขี้อวดเยอะนะครับ <laughs> ขี้อวดเยอะว่าเออฉันได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคอยดูอิจฉาตาร้อนวันที่สิบหกนะครับที่เริ่มส่งสิบหก สิบหกเป็นต้นไปอ่ะแต่ในมุมมองผมนะมุมมองผมเนาะมันทำให้คนที่ซื้อไม่ทันรู้สึกชั่งใจว่าเฮ้ยเราซื้อไม่ทันอ่ะเราซื้อไม่ทันถ้าเราซื้อเราเสียเปรียบคนอื่นเราแพ้คนอื่นเราด้อยกว่าคนอื่นเป็นหมื่นเลยเนี่ยมันจะรู้สึกอย่างนี้นะครับอ้าวแล้วคนก็จะบอกเฮ้ยเขาแถมมึงมึงยังพูดมากมึงยังลีลามึงยังบ่นผมไม่ได้บ่นนะไม่ไม่ไม่ได้บ่นว่ามันไม่ดีแต่คือผมอยากจะบอกว่าเอางี้ได้ไหมเอาเอาแบบเนี้ยคือคุณเปิด pre-order แล้วคุณแถมของเบื้องต้นเท่ากันก่อนแถมเท่ากันไปเลยนะครับโดยคุณไม่ต้องอันนี้คุณ pre-order แล้วก็อ่าเรา pre-order ช่วงนี้ตั้งแต่วันที่แปดนะครับเป็นจนถึงวันที่สิบหกให้ลูกค้านะครับทุกท่านที่ pre-order แล้วเมื่อ pre-order เสร็จนะครับให้ไปลงทะเบียนอ่าสมมติสมมติลงทะเบียนว่าคุณเนี่ยหรือจะมีการเก็บประวัติของแต่ละท่านเพราะเหมือนเหมือนคุณแจก Nintendo อ่ะท่านไหนที่ซื้อไปจะมีสิทธิ์ลุ้น Nintendo Switch จำนวนห้าร้อยเครื่องทั่วประเทศอ่ะมันจะไม่เหมือนกันนะเข้าใจไหมครับ feeling คนที่อยากได้มี่อ่ะมันจะไม่เหมือนกันเลยเขาจะไม่รู้ว่าเขาได้หรือยังหรือยังไม่ได้แต่อย่างน้อยเขารู้แล้วว่าเขาได้ของแถมแน่นอนหนึ่ง สองเขาได้สิทธิ์ในการซื้อเครื่องเป็นล็อตแรกแน่นอนและเขายังมีสิทธิ์ไปลุ้นในการจับฉลาก เอ่อจับโพยสุ่มอะไรของเขาไปก็ถือว่าทุกคนเท่ากันมันต่างนะครับมันต่างมันต่างกันนิดนึงเพราะว่าเอ่อถ้าคุณอยากได้จริงๆอ่ะคุณอยากได้มี่จริงๆอ่ะเออคุณโอเคกับการอยากได้แล้วอ่ะแล้วคุณไปลุ้นโดยที่ยังไม่รู้นะครับว่าได้ไม่ได้แต่คุณไปลุ้นอ่ะคือฉันอยากเป็นคนแรกๆอ่ะฉันแล้วฉันโอเคกับทุกผมเชื่อว่าทุกคนโอเคของแถมมี่นะตอนนี้โอเคแต่เขาเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วว่ะมันเป็นความเฟลที่รู้ทันทีอ่ะเขาจะรู้สึกแบบงั้นรอก่อนโอเคงั้นรออีกนิดนึงรอราคาอีกนิดนึง เพราะของแถมที่เหลือฉันอาจไม่อยากได้อย่างเงี้ยแลกกับการ คุณบอกว่าเฮ้ยทุกในเมื่อทุกท่านที่ pre-order แต่วันที่แปดถึงวันที่สิบหกรายชื่อทุกท่านจะถูกเก็บรวบรวม เข้าไปประกาศผล ในวันที่สิบหกก็ได้นะครับคือบอกว่าของสมมติว่าให้ pre-order ถึงวันที่สิบหกของจะเริ่มส่งวันที่สิบเจ็ดอ่าแล้วประกาศแล้วประกาศผลผู้โชคดีนะครับว่าออเดอร์ไหนไม่ได้บ้างนี่นะครับคุณขึ้นมาเลยออเดอร์ออเดอร์ออเดอร์หรือชื่อคุณอะไรก็ได้คือเป็นชื่อหน้าก็ได้นะครับ อย่างเช่นเว็บ Shopee นะครับผู้โชคดีสามสิบท่านแรกขึ้นมาจึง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 เว็บ JD CENTRAL จึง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 นะครับ Lazada จึงจึงจึงทุกคนก็จะรู้สึกว่าฉันได้ลุ้นจนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับแลกกับการกดอ่ะแล้วประมาณหนึ่งนาทีอ่ะคุณรู้แพ้ชนะแล้วว่าโอ้โหมัน มัน fail มากนะครับมัน fail มาก fail ชนิดว่า บ้านมึง ติดตั้งซูเปอร์คอมพิวเตอร์ไว้เหรอนะครับมึงจ้างคนกดร้อยคนเหรอใน ไอ ดี เดียวอย่างเงี้ยนะในในร้อย ไอ ดี ก็ได้นะ ทำไมมึงกดได้เร็วขนาดนี้แบบเสี้ยววินาทีโดยที่กูแทบไม่เห็นว่ามันมีของอะไรเงี้ยคือไม่เห็นว่ามีของสองเว็บเลยนะสำหรับผมอะเห็นว่ามีของแค่ JD Central เว็บเดียวนะครับประมาณนั้นเลยนะคือคือในมุมมองผมผมนั่งคิดทั้งวันผมนั่งหัวหัวร้อนอะ <laughs> ยอมรับว่าหัวร้อนนะครับหัวร้อนนิดหนึ่งว่าเฮ้ย ทำไมฉันไม่ได้วะทำไมกูไม่ได้วะอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีหัวร้อนนิดนึงแต่ก็เข้าใจกติกาเขาอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นการแข่งขันแบบใครดีใครได้แต่ในมุมมองผมอะผมไม่มองว่ามันเป็นใครดีใครได้นะ ผมมองว่าเฮ้ยมัน เหลื่อมล้ำนิดหน่อยอะคนเขาก็อยากได้แต่เน็ตเซิร์ฟเวอร์ ping ปึงมันไม่เท่ากันนะนะครับวาสนาใครก็วาสนามันนะแต่ก็ดีใจกับท่านที่ได้นะครับกับกิจกรรมเนี่ยแล้วท่านที่ไม่ได้แต่ยังอยากได้มี่อ่ะซื้อไปเถอะครับของที่มันแถมกับราคาที่มันขายตอนนี้ยังไงมันก็คุ้มนะครับถ้าตัดเรื่องการ fail อยากเอา Nintendo Switch ไปขายต่อจาก แปดพัน เก้าพัน อ่ะผมเชื่อว่าคนที่ Nintendo ไปไม่มีใครคิดว่าจะไปขายที่ราคาหมื่นหนึ่งหรอกผมว่ามันกะขายกันแถวๆ เก้าพัน เก้าพัน แปดพัน อ่ะมีแน่นอนรอช้อนได้เลยนะครับมีแน่นอน เพราะของมันโอ้โหห้าร้อย หกร้อยตัวออกตลาดพร้อมกันตอนนี้ไม่ใช่คิดเล่นๆนะครับมันต้องมีการดัมลงมานิดหน่อยแล้วก็มันจะมีไปแข่งกันบนห้างอยู่ผมโม้ดราม่าแน่นอนครับมีหัวล้างข้างแตกแน่นอนอ่ะแข่งที่ห้างแต่ละสาขานะครับซึ่งไอการแข่งไปซื้อของที่ห้างเนี่ยผมไม่ชอบนะในฐานะที่ผมเป็นคนต่างจังหวัดผมรู้สึกว่ามันไม่แฟร์เฮ้ยให้ให้กดครบทุกร้อยคนนะผมยังรู้สึกแฟร์กว่าเพราะอะไรมันกลายเป็นว่าคุณเอาของเอาความพรีเมียมเอาโอกาสไปกองให้คนในเมืองอ่ะกระจุ้งหนึ่งอ่ะกระจึ้งหนึ่งอ่ะโดยที่คนต่างจังหวัดอ่ะไม่ได้เล่นด้วยเลยนะครับ ซึ่งผมว่ามันไม่สนุกอ่ะ เออไม่โอเคบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย คุณคนต่างจังหวัดคุณก็ อันนี้ได้ดิคุณ นั่งตั๋วรถไปใช่ครับ ตั๋วรถอ่ะ อืมเป็นพันอะไปกลับนี่ตั๋วรถทัวร์นะตั๋วเครื่องบินนี่ก็พันสองพันนะครับเพราะนั้น ผมก็ไม่ค่อยชอบโปรโมชั่นแบบนี้นะผมไม่ค่อยสนับสนุนการ เข้าไปยืนเข้าไปวิ่งแย่งกันโดยในกลุ่มกระจุ้งหนึ่งอะไม่ชอบถ้าทำแบบนั้นเอาให้มาคลิกแข่งกันหน้าเว็บยังรู้สึกดีกว่าในมุมมองผมนะครับก็นี่ครบแล้วนะครับในฐานะการคุยเรื่องการจองมี่สิบนะครับ สิบ ที เนี่ยต่างๆในชีวิตนะครับอย่าลืมนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ